สวัสดีเจ้า วันนี้เราก็จะมาอู้เรื่องง่าวง่าว ถ้าบอกว่าง่าว ก็แปลว่า โง่ ตามที่เฮาฮู้กันนั่นเนาะ ตามที่พวกคุณรู้กันนั่นแหละค่ะ แล้วถ้าเปื่อน มาอู้กับเฮาว่า อีง่าว เหมือนที่เฮาโดนมันๆเนี่ย ก็จะแปลว่า อีโง่นั่นเอง อีลัว แล้วถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนใหม่ ถ้าอู้ว่า โอ้ ผ่อหั้นดอ คนนักง่าว มันก็จะแปลว่า คนเยอะสาดอ่ะ มันจะแปลว่าคนเยอะโง่อี้นะ มันเหมือน อ่ะ ยกตัวอย่างแหมสักกำนึ่งก็คือประโยคนึ่งก็ว่า โอ้ กับข้าวลำใบ้ลำง่าว ก็คือกับข้าวอร่อยเลย อร่อยมาก อร่อยโคตรโคตรอี้ บ่ได้แปลว่ากับข้าวมันแบบ กับข้าวมันโง่เอเนาะ ก็คือคำว่าง่าวเนี่ย บางเตื้อมันก็เป๋นเหมือนคำขยาย ขยายกำตังหน้า สมมุติว่าบอกลำ ก็คือลำง่าว คืออร่อยมากเอี้ย หรือว่า โอ้ ย่างไปไก๋ใบ้ไก๋ง่าว ก็คือทางมันไกลไกลไกลมากๆเลย เอี้ย ก็คือมาขยายอีกทีนึง อู้ผะเลิดแหมเมาะ อันเนาะ ถ้าสมมุติว่าบางเตื้อได้ยินคำว่าง่าวเนี่ย เขาอาจจะบ่ได้ด่าเฮาว่าโง่อี้ก็ได้นะ เขาอาจจะชม บ่จีด่า เขาอาจจะชมว่า โอ้ งามง่าว เอ๊ะ ละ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  ก็คือสวยมาก โคตรสวยเลยอ่ะ สวยเหมือนผู้หญิงจริงๆเลย อี้ จะใดก็ลองตั้งใจ๋ฟังดีๆ เด้อ ถ้าอู้กับคนเหนือนะ มาอี้ละ ไปละ